สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sa payakorn หรือศาสตร์ไพ่ทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงนะคะสำหรับคนเกิดวันทั้ง 7 ว่าในวันที่ 1 มิถุนายนนี้ คนเกิดวันทั้ง 7 ตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์ ท่านใดจะมีโชคมีลาภในวันที่ 1 มิถุนายน 2566 บ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ การทำนายดวงนี้เป็นการทำนายดวง โดยรวมกว้างๆไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งฉะนั้นก็ดูอย่างมีสตินะคะ แล้วก็ ดูเพื่อความสนุกสนานหรือความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เริ่มจากท่านที่เกิดวันอาทิตย์เลยค่ะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูการสาได้ สับไพ่ไว้แล้ว เดี๋ยวขออนุญาตจับไพ่ทางคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ขอ3ใบค่ะ โอเค มาดูกันเลยค่ะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ไพ่ใบแรกคุณได้ไพ่2ดาบนะคะ ได้ไพ่6ถ้วยค่ะ และก็ได้ไพ่ Queen of Cup นะคะ จะเห็นได้ว่าท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ในวันที่ 1 มิถุนายนนะคะ คุณวันนี้คุณลังเล คุณสับสน คุณไม่แน่ใจนะคะ ไม่แน่ใจไม่รู้จะไปทางไหนดีนะคะ ปิดหูปิดตานะคะ แล้วก็ถ้า นะคะ ถ้าจะมีโชคมีลาภได้มาจากคนเก่าคนเดิม คนเพื่อนเก่าเพื่อนเดิมอะไรเงี้ยนำมาให้นะคะ ถ้าจะมีโชคลาภนะ ถ้าใครอยากมีโชคมีลาภนะคะ แต่ว่าคุณก็ยังคิดอยู่นะคะ บางคนอาจจะ มีตัวที่คิดเนี่ยอยากเสี่ยง แต่ก็ไม่แน่ใจนะคะ ขออีกใบหนึ่งค่ะ ได้ไพ่6เหรียญค่ะ อย่างที่บอกนะคะในวันนี้นะ ถ้าจะมีโชคนะคะ คุณจะได้โชคจากคนเก่าคนเดิมนะ คนที่ อาจจะคนเก่าคนเดิม หรือบางคนซื้อคนเก่าคนเดิมแล้วถูกนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ แต่ถ้าอยากทำบุญนะคะ เป็นให้เสริมดวง เสริมโชค เสริมลาภนะคะ ก็คือ ให้ นะคะ ต้องให้ต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ หรือทำบุญกับเด็ก ทำบุญกับคนยากจน ทำบุญกับคนยากไร้ อันนี้จะเสริมดวงเสริมบารมีของคุณนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ เลขที่เห็นนะคะ เลขที่เห็น นะคะ เลขที่เห็น เลขที่เห็น เลขที่ดีของคุณจะเป็นเลข6นะคะ เลข6นะคะ ของท่านที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ ต่อมานะคะ ต่อมา เดี๋ยวเรามาดูท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ มาถึงท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ เรามาดูว่าท่านที่เกิดวันจันทร์จะเป็นอย่างไรบ้างขอ3ใบค่ะ ในวันที่1มิถุนายนนะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์นะ3ใบโอเค ท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ เดี๋ยวขยับไพ่ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ ขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะคะ โอเค ท่านที่เกิดวันจันทร์ไพ่ใบแรกคุณได้ไพ่4ถ้วยค่ะนะไพ่4ถ้วยไพ่2เหรียญค่ะ และไพ่ Wheel of Fortune ค่ะสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ ช่วงคุณไม่แน่ใจนะ วันจันทร์คุณเป็นคนที่ไม่แน่ใจลังเลแล้วก็คุณใครมาบอกอะไรใครมาพูดอะไรคุณจะไม่สนใจเลยนะในวันที่1มิถุนายนคุณรู้สึกว่าคุณมีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะแต่ว่าคุณก็อาจจะเปลี่ยนใจได้บ้างนะคะแล้วก็ในวันที่1เนี่ยจะมีเงินให้เข้ามาหมุนมีเงินให้เข้ามาใช้นะคะส่วนในเรื่องของWheel of Fortune คุณปล่อยให้เป็นไปตามกงล้อแห่งโชคชะตานะคะแต่ถ้าใครอยากเสี่ยงโชคนะคะเสี่ยงโชคคุณมีโอกาสที่จะ มีโชคมีลาภได้นะคะมีโชคมีลาภจากไหนจากบางคนอาจจะเป็นบ้านเลขที่บางคนอาจจะเป็นเรื่องของ บ้านเลขที่ที่คุณอยู่อาศัยนะคะแล้วก็บางคนอาจจะเป็นเรื่องของ โชคลาภจะได้จาก ยานพาหนะ เลขทะเบียนรถที่คุณใช้อยู่นะคะลองเสี่ยงดูถ้าใครอยากเสี่ยงนะคะเดี๋ยวเปิดไพ่ให้อีกใบหนึ่งเนาะมาดูไพ่สรุปเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของโชคลาภว่าเราจะมีไหมนะคะถามว่าโชคลาภของ คนที่เกิดวันจันทร์นะให้โชคลาภแค่ 25% 25% นะ ให้น้อยไปนิดหนึ่งนะคะ ให้ 30% ก็ได้ โชคลาภของคุณถามว่าเด่นไหมไม่เด่นนะคะแต่ไม่เด่นนะแต่ว่าถ้าอยากซื้อจริงๆนะคะถ้าอยากซื้อจริงๆก็ ซื้ออย่างที่บอกเนาะ เลขที่บ้านหรือเลขที่รถเลขทะเบียนรถนะคะแต่ว่าถามว่าเด่นไหมไม่เด่นนะคะไม่เด่นไม่เด่นในเรื่องของโชคลาภนะเลขที่เห็น เลขที่เห็นที่ดีของคุณนะคะ เป็นเลข1นะคะเลข1เลข1นะคะของคนเกิดวันจันทร์นะคะ ค่ะมาถึงท่านที่เกิดวันอังคารนะคะขอ3ใบค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะ สำหรับท่านที่เกิดวันอังคาร 3 ใบนะคะไพ่ใบแรกที่ได้ไพ่ Temperance ค่ะ Temperance เป็นไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงวันอังคารนะคะท่านที่เกิดวันอังคารในวันที่ 1 มิถุนายนนะคะคุณจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายบางคนย้ายที่อยู่อาศัยบางคนย้ายที่ทำงานนะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณแต่ว่าเปลี่ยนแปลงดีไหมเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ได้ไพ่2ถ้วยค่ะคุณจะมีโชคลาภนะคะคุณจะมีโชคนะคะโชคบางคนอาจจะโชค2ชั้นนะคะโชคจากคนรักโชคจากคนที่รักคุณนะคะคอยช่วยเหลือคอยดูแลคุณขอสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะคะแล้วก็ได้ไพ่ Knight of Wands Knight of Wands นะคะเกี่ยวกับเรื่องของ การงานการต่อสู้ ความสำเร็จนะคะ ได้มาซึ่งความขยันความหมั่นเพียรนะคะ อันนี้เป็นไพ่ของคนเกิดวันอังคารนะคะถามว่ามีโชคลาภไหมโชคลาภของคุณจะเด่นจากคนรักนำมาให้คนที่รักคุณนำให้นะคะ จะเด่นแบบนั้นนะคะแล้วก็ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่ให้อีกใบหนึ่งนะเป็นวันที่ดีของคุณนะวันอังคารนะ ถามว่าโชคลาภจะเด่น เด่นจริงไหมถ้าจะได้โชคลาภนะคะจะได้จาก สิ่งที่แบบว่าแตกหักเสียหายพังนะคะจะได้โชคลาภ จากตรงนั้นบางคนอะ รถมีปัญหาก็ซื้อทะเบียนรถนะคะเนาะเลขที่เด่นของคุณนะเลขที่เด่นของคุณนะจะเน้นเลข2นะคะเลข2หรือ เลข2หรือเลข4เลข1นะคะ เลขที่เด่นของคุณนะของท่านที่เกิดวันอังคารนะคะถามว่าถ้าอยากที่บอกนะถ้าจะเด่นได้จากคนที่คุณรักนำมาให้นะคะในเรื่องของโชคลาภนะคะโอเคแต่ถามว่าการเสี่ยงโชคนะคะมันไม่ได้ เพราะว่าทุกคนจะโอเคหมดนะคะการดูนี้ดูเพื่อความสนุกสนุกเฉยๆก็ได้นะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารค่ะ ค่ะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธนะคะมาถึงวันพุธแล้วนะมาดูกันว่า ในวันที่1มิถุนายนนี้คนวันพุธจะเป็นอย่างไรบ้างและจะมีโชคมีลาภ กับเขาหรือเปล่านะคะขอ3ใบค่ะ1 2อีกใบหนึ่งค่ะ3โอเค คนที่เกิดวันพุธนะคะคุณได้ Queen of Wands นะคะเรื่องการงานของคุณมั่นคงมีเรื่องงานเป็นคนที่ทำงานหมู่อย่างมุ่งมั่นแน่วแน่นะคะและก็ งานมั่นคงดีนะคะ และก็มองหางานอาชีพเสริมงานเสริมนะคะ มองหางานที่จะทำให้คุณก้าวไปข้างหน้าอีกขั้นหนึ่งนะคะ แต่ว่าบางทีบางสิ่งบางอย่างมันไม่แน่ไม่นอนนะ มันไม่แน่ไม่นอน อารมณ์ของคุณยังแบบสวิงสวิงหรือว่าอารมณ์ยังแบบไม่มั่นคงนะคะ ในเรื่องของอารมณ์เนาะไพ่ที่เห็นจะเด่นในเรื่องของการงานนะ คนเกิดวันพุธ การงานของคุณเด่นนะคะ การงานของคุณมั่นคง ฉะนั้นถ้า <laughs> ใครอยากเสี่ยงนะคะ ลองดูนะคะ เสี่ยงอาจจะเป็นที่ทำงานก็ได้นะคะ ให้โชคของคุณนะคะ ของคนเกิดวันพุธนะ ในที่ทำงานอาจจะให้โชคแก่คุณนะคะ แล้วก็ เลขที่เห็นเด่นๆนะ มีเลข2นะคะเนาะ เลขที่เด่นนะ ใครอยากเสี่ยงลองดูนะคะ แต่ว่าโชคลาภจริงๆเด่นไหม โชคลาภจริงๆ ถามว่าการเสี่ยงโชคหรือว่า จะได้มาโชคจริงของคุณจะเด่นไปทางเรื่องของการงานนะคะ ท่านที่เกิดวันพุธนะ ก็จะมีโชคจากมีคนนำมาให้นะคะ มีคนนำมาให้เรื่องของโชคลาภนะ มีคนนำมาให้ หาคุณนะคะ มีคนนำเข้ามาให้นะคะ ถ้าจะเสี่ยงนะคะ ลองดู แต่เลขที่เห็นนะ มีเลข2ค่ะ ของคนเกิดวันพุธนะคะ ถ้าใครอยากเสี่ยงก็ลองเสี่ยงดูค่ะนะคะ ขอให้คนเกิดวันพุธโชคดีค่ะ ค่ะ มาถึงท่านที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีมาดูกันว่า จะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของ วันที่1มิถุนายนนะคะ วันที่1จะเป็นอย่างไรบ้าง ขอ3ใบค่ะ 1 2 อีกใบหนึ่งนะคะ 3 โอเคค่ะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีไพ่บอกว่าไพ่คุณไม่เด่นเรื่องของการเสี่ยงโชค แต่ไพ่บอกคุณว่า รอเวลาสักนิดทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ เพราะว่าไพ่6ดาบขึ้นมา6ดาบก็บอกว่าไม่ว่าจะเป็นปัญหาอุปสรรคอะไรที่เข้ามาหาคุณที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้น แต่ต้องอาศัยระยะเวลาอีกนิดนึงนะคะ ในช่วงนี้คุณก็เลยรู้สึกว่ามีความเป็นตัวของตัวเองสูง คุณไม่ค่อยจะเชื่อใคร และที่สำคัญคุณจะแบบใครนำความรู้สึกใครมาพูดอะไร ใครมาหยิบยื่นอะไรให้คุณเฉยๆนิ่งๆ คุณไม่สนใจนะคะ แล้วก็คุณมีความวิตกกังวล คิดเยอะคิดมาก ย้ำคิดย้ำทำได้ไพ่เดอะมูนขึ้นมานะคะ ในวันที่1นี้นะ ถามว่าการเสี่ยงโชคในเรื่องของการเสี่ยงโชค โชคลาภคุณเด่นไหม ไม่เด่น บอกเลยนะคะว่าไม่เด่นนะคะ ไม่เด่นในเรื่องของการเสี่ยงโชคท่านที่เกิดวันพฤหัสนะ แต่ถ้าอยากเสี่ยงจริงๆ ก็เสี่ยงได้นะคะ อยากเสี่ยงจริงก็ได้นะ <laughs> ก็ได้ แต่อย่าเยอะนะคะ เพราะว่าไพ่ที่ออกมามันไม่เด่น มันไม่ส่งเสริมว่าเอ้ยคุณจะต้องเด่นมาทางนี้นะคะ ได้ไพ่เห็นไหมคะ Page of Cup เรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของคุณนะคะ ไพ่สรุปก็ขึ้นมา Page of Cup ในช่วงนี้คุณอาจจะมีอารมณ์แบบ เหมือนเด็กๆ แล้วก็เหมือนว่าไม่มั่นคงไม่แน่นอนนะคะ อยู่ภายในตัวของคุณนะคะ แต่ถ้าอยากเสี่ยงจริงๆนะคะ อยากเสี่ยงจริงๆแบบ เพื่อความสนุกสนานนะคะ เลขที่เห็นคือ6นะคะ เลข6ให้เลข6นะคะ เนาะลองเสี่ยงดูถ้าเกิดใครอยากเสี่ยงนะ แต่ สามบอกแล้วนะว่า มันไม่เด่นในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ก็ยังไงขอให้ชาวคนเกิดวันพฤหัสโชคดีค่ะ ค่ะมาถึงท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะคนเกิดวันศุกร์ขอ3ใบค่ะ 1 2อีกใบหนึ่งนะคะ3โอเคค่ะ ท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะ ได้ไพ่4ดาบ ได้ไพ่ Nine of Swords แล้วก็ได้ไพ่ Queen of Wands ค่ะ ท่านที่เกิดวันศุกร์ในช่วงนี้คุณอาจจะไม่ค่อยสบาย วันที่1นี้นะ คุณอาจจะบางคนบางท่านอาจจะเจ็บป่วย อาจจะไม่สบาย ล้มหมอนนอนเสื่อได้นะคะ แต่อย่างหนึ่งไพ่บอกว่าให้คุณนิ่งๆเฉยๆกับปัญหากับทุกเหตุการณ์กับทุกปัญหาที่เข้ามา ช่วงนี้อาจจะต้องนิ่งไปก่อนอยู่ในสภาวะที่หยุดนิ่งไปก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณยิ่งสู้คุณยิ่งเหนื่อยนะคะ คุณยิ่งเหนื่อย คุณยิ่งแบบ จะมองไม่เห็นทางนะคะ ฉะนั้นการต่อสู้ของคุณก็ต้องดูจังหวะดูเวลาแล้วก็สภาวะช่วงนี้หยุดนิ่ง แต่เรื่องของการงานของคุณมั่นคงนะคะ งานของคุณมั่นคง งานของคุณดี งานของคุณต่อยอดไปได้ ขยับขยายไปได้ในเรื่องของการงานนะคะ บางคนอาจจะก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่ง แต่ในเรื่องของการเสี่ยงโชคถามว่าเด่นไหม ไม่เด่น ไม่เด่นในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ บางคนแบบอยากเสี่ยงมากแต่ไพ่บอกแล้วนะว่าให้คุณอยู่ในสภาวะที่หยุดนิ่งนะคะ จะเด่นในเรื่องของการงานนะ เดี๋ยวขอไพ่อีกใบหนึ่งมาดูซิไพ่บอกว่าไง ได้ไพ่ Page of Cup นะคะ ช่วงนี้อารมณ์ความรู้สึกของคุณมันไม่ค่อยนิ่ง มันไม่ค่อยแน่นอน มันมีคลื่นใต้น้ำนะคะ ช่วงนี้บางคนบางท่านอาจจะมีความฝันแต่ความฝันเป็นแบบเด็กๆนะคะ ฉะนั้นก็ไพ่บอกแล้วนะว่าให้คุณนิ่งๆนะคะ ให้คุณนิ่งๆ บางทีบางคนบางท่านอาจจะแบบอยากเสี่ยงนะวันนี้นะ ถ้าใครอยากเสี่ยงก็ลองดูนะคะถามว่าเด่นไหมเด่นในเรื่องของการงานฉะนั้น ถ้าอยากเสี่ยงก็อาจจะเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องงานของคุณเลขตัวเลขที่เกี่ยวกับการทำงานของคุณพวกนั้นอาจจะพอมี โอกาสนะคะ แต่ยังไงแล้วโดยรวมแล้วไพ่ของวันศุกร์ไม่เด่นให้ไพ่บอกว่าให้นิ่งๆอยู่ในสภาวะหยุดนิ่งนะคะโอเคค่ะขอให้ท่านที่เกิดวันศุกร์โชคดีค่ะ มาถึงท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะมาดูกันว่าท่านที่เกิดวันเสาร์จะเป็นอย่างไรบ้างขอ3ใบค่ะ 1 2อีกใบหนึ่งนะคะ 3โอเคค่ะ ท่านที่เกิดวันเสาร์ว้าวท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะไพ่ขึ้นมาบอกว่า <laughs> คุณมีโอกาสที่ดีในวันนี้เป็นวันที่ดีของคุณนะคนเกิดวันเสาร์วันที่ดีมีโอกาสจะได้อิ่มเอมมีโอกาสมีความรู้สึกที่ดีอิ่มเอมเติมเต็มนะคะในเรื่องของความรู้สึกนะคะเป็นวันที่ดีของคุณแต่ให้ระวังคนที่เข้ามาหาคุณเขาไม่หวังดีไม่หวังผล มาหวังผลประโยชน์กับคุณนะคะแบบเข้ามาหรือไม่ซื่อสัตย์กับคุณนะคะไพ่พระเลยบอกให้คุณรู้จักหมั่นสวดมนต์ไหว้พระทำบุญขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแต่ถ้าคุณจะมีโชคคุณได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณอยู่หรือจากที่คุณไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มานะคะเนาะของท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะคุณจะมีโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำมาให้นะคะ แต่ไพ่โดยรวมของคุณถือว่าดีนะคะถ้าใครอยากเสี่ยงนะถ้าใครอยากเสี่ยง ก็ลองเสี่ยงดูก็ได้ ลองเสี่ยงดูก็ได้ในวันที่1มิถุนายนนะเลขที่เด่นของท่านที่เกิดวันเสาร์จะเป็นเลข5นะคะ เลข5นะคะ คนเกิดวันเสาร์ถ้าอยากเสี่ยงลองเสี่ยงดูนะคะถ้าเสี่ยงแล้วคุณจะชนะ <laughs> เนาะมันเป็นเรื่องของความ มุ่งมั่นความตั้งใจความมุ่งมั่นของความตั้งใจแต่อยู่บนพื้นฐานของความซื่อสัตย์และจริงใจนะคะฉะนั้นถ้าใครขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก่อนหน้านี้นะคะแล้วลองเสี่ยงถ้าอยากเสี่ยงก็เสี่ยงดูค่ะเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะนำพามาซึ่ง โชคลาภนะคะและความสุขให้แก่คุณนะคะก็ขอให้คนเกิดวันเสาร์โชคดีนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกเลขที่เสี่ยงคือเลข5นะคะก็ขอบคุณทุกท่านค่ะมาติดตามรับชมขอบคุณทุกๆกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ